มีปลามากมายในฟาร์มเราเนี่ยครับ รู้ไหมครับว่าน้ำเนี่ยนะครับมาจากแหล่งน้ำที่เรียกว่าน้ำเสียของชุมชนนะครับเราใช้พลังงานฟรีสูบมาและมีการบริหารจัดการน้ำในฟาร์มเราอย่างรู้ค่าพลังงานมากใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับตรงนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นของน้ำที่เข้ามาในฟาร์มเป็นจุดที่หนึ่งครับน้ำจะเริ่มเดินทางจากตรงนี้ครับน้ำทั้งหมดเนี่ยต้องมาเติมในนี้นะครับเวลาแดดเผาลงมาเนี่ยน้ำจะหายไปประมาณหนึ่งเซนทุกๆวันที่นี่ใช้ปั๊มตัว หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงสูบเข้ามาทั้งวันเฉลี่ยที่วันละประมาณสิบชั่วโมงโดยพลังงานจากแสงอาทิตย์น้ำคลองทั้งหมดที่นี่จะถูกสร้างเป็นตัว ซี นะครับแล้วเราจะเอามาเติมตรงนี้นะครับคือตรงจุดแรก แล้วน้ำเนี่ยจะตรงนี้จะสูงเราจะไปดูดอีกที่หนึ่งให้มันต่ำน้ำจะเคลื่อนเองนะครับตรงที่ต่ำเนี่ยจะดูดมาไว้ตรงกลางฟาร์มเลยนะครับน้ำจะถูกสูบขึ้นมาบนที่สูงนี้ครับแล้วไหลผ่านสร้างฝายชะลอน้ำดักไปเรื่อยๆนะครับ จนไปที่ต่ำไปสมทบกับน้ำใหม่ที่เข้ามาที่อัตรา หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงหรือประมาณแสนถึงแสนห้าหมื่นลิตรต่อวันครับที่เห็นอยู่เนี่ย ในที่สุดมันจะเดินทางวนรอบโดยเจ้าตัวนี้ครับวนไปเรื่อยๆครับแล้วก็มาถึงที่ปลายน้ำนี่เลยครับแล้วก็ถูกสูบขึ้นมาวนอย่างนี้ทั้งวันครับผมถ้าไม่อันนี้ไม่เข้ามาเนี่ยเราต้องเอาน้ำนี้ไปรดน้ำระบบนิเวศทั้งหมดเนี่ยเก้าไร่เนี่ยเดือนนี้น่าตกประมาณ สองหมื่น กว่าบาทแต่ที่นี่นะครับเราเอาน้ำประปาปลูกผักเราใช้ค่าน้ำประปาเดือนประมาณสัก สองพัน กว่าบาท เราต้องรู้ก่อนน้ำเสียเกิดจาก ความเป็นกรดโดยเฉพาะน้ำในกรุงเทพเนี่ยผ่านอาคารบ้านเรือนผ่านโรงพยาบาลผ่านโรงงานถ้าเป็นกรดจุลินทรีย์จะตาย สิ่งแรกที่ต้องทำคือปรับค่า พี เอช ก่อนให้เป็นกลางดังนั้นที่นี่จะเอา ด่างเข้ามาปรับก็คือเอาตัวขี้เถ้าถ้าใครไม่มีขี้เถ้าหรือคิดว่าเผาไม่ได้ก็เอาปูนขาว พวกขี้เถ้าเนี่ย มันต้องมีทุกวันครับเพราะที่นี่เราใช้ใช้เตาถ่าน โดยเงื่อนไขแล้วฟาร์มพี่โบสร้างฟาร์มไม่ได้ แต่พี่โบอยากสร้างพี่โบจึงทำอะไรก็ได้ก็เลยต้องมาหาแหล่งน้ำรอบๆตรงนี้เป็นแหล่งน้ำที่ใกล้ที่สุดครับคลองนี้เรียกว่าคลองกีบหมูจะเห็นว่าน้ำต้นน้ำเนี่ยก็เป็นน้ำที่เรียกว่าแทบจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เพราะว่ามันออกซิเจนน้อยมากแล้วก็ค่าความเป็นกรดสูงเราก็เอาแผงโซลาร์เซลล์ไปตั้งไว้บนหลังคาแล้วก็เอาปั๊มนะครับต่อท่อต่อสายมาดูดเลยครับกรองน้ำนิดนึงครับเพราะว่าจะมีขยะก็เอาตะแกรงกรองแล้วก็สูบน้ำส่งเข้าไปที่ฟาร์มนะครับ ปรับค่า พี เอช ให้เป็นกลาง จากนั้นจุลินทรีย์จะโต บวกกับการเอาพืชน้ำมาปรับให้ดึงพวกสารแขวนลอยและโลหะหนักออกไปคลองเราเนี่ยยาวทั้งหมดเนี่ยประมาณสามร้อยเมตร พืชน้ำที่เราวางไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เมตรเอง เดินทางเพียงครึ่งฟาร์มน้ำก็ใสแล้วครับ ต้องบอกกันแต่แรกเลยเนี่ยเราไม่เราไม่กล้าปล่อยปลาคาร์ฟ แรกๆเลยเราใช้ปลาธรรมชาติ ธรรมชาติเขาอยู่ได้อยู่แล้ว พวกปลานิลปลาหมอปลาช่อนปลาดุกอะไรที่มันมีอยู่ในเนี้ยเราก็สังเกตพฤติกรรมมันก่อน ตอนหลังเราก็รู้ว่าปลาพวกนี้ขยายพันธุ์ เขามั่นเชื่อมั่นในระบบนิเวศแล้วเราก็เลยเริ่มปล่อยปลาคาร์ฟลงไป ก็ไม่ได้มีปลาตายนะครับ คือการใช้พลังงานของเราเนี่ยเราใช้พลังงานฟรี และใช้แรงโน้มถ่วงของโลก ถ้าเราเอาน้ำมาใส่ถังหนึ่งถัง แค่เราเปิดก๊อกน้ำก็ไหลลงที่ต่ำเช่นเดียวกันวันนี้พี่โบก็เอาน้ำขึ้นมาวางบนดิน ในร่องน้ำนี้ต่ำกว่า พอพี่โบสูบน้ำด้วยพลังงานฟรีสูบขึ้นมาบนดินปุ๊บพี่โบก็เจาะเซาะร่องให้มันไหลทั้งฟาร์มเลยพอเซาะปุ๊บก็ไหลตกไปที่ต่ำสุด การบริหารจัดการน้ำนี่แนวคิดของรัชกาลที่เก้านะครับ พี่โบนำมาปรับใช้กับที่เล็กๆของพี่โบเอาธรรมชาติบำบัดแหละบวกกับพลังงานฟรีนะครับ ในเมื่อมีแดดมาแล้วเนี่ยครับปั๊มทั้งวันครับเราใช้อย่างคุ้มค่าจริงๆ